จากกว่า สองร้อย ความฝัน เหลือเพียง สิบ ความฝันที่ผ่านเข้ารอบสัมภาษณ์ในโครงการ ก้าวออกจากฝันสร้างสรรค์ให้เป็นจริง อีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่ความไม่สมบูรณ์พร้อมของร่างกาย ไม่ใช่อุปสรรคในการตามฝันของเธอ ซึ่งความฝันของเธอในครั้งนี้ คือการได้ไปดำน้ำนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์ เทียนจักร ชื่อเล่นองุ่นค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มสธ คณะศิลปศาสตร์สารสนเทศ สำนักงานค่ะ ชอบเขียนบันทึก อยากแบ่งปันเรื่องราวที่เราเป็นชีวิตที่แตกต่าง หรือว่าการที่เราคิดอะไรได้อะไรพวกนี้ค่ะ ก็อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้รู้จักเหมือนกันว่าถึงชีวิตจะแตกต่างแต่เราทุกคนก็ต้องสู้เหมือนกัน มีข้อจำกัดอะไรก็ต้องลุกออกมาทำ ก็อยากจะไปดำน้ำ ตอนแรกก็คืออยากแค่อยากไปทะเล แต่ก็ ก็ถามตัวเองว่าเราอยาก เราอยากไปทะเลทำไม ก็เลยอยากไปให้มันถึงที่สุด ก็คืออยากลองไปดำน้ำ ก็เลยลองส่งเรื่องเข้ามา เวลาคนพิการที่ขยับร่างกายไม่ได้ฝัน มันจะฝันแปลกๆที่ว่าเหมือนตัวเองล่องลอยอยู่ ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเหมือนตอนที่อยู่ในน้ำหรือเปล่า ก็เลยอยากลองดำน้ำดู เพราะว่าการมีความฝันทำให้ชีวิตแต่ละวันมีความหมายที่ว่าจะตื่นมา เพื่อจะพยายามทำตัวเองให้ได้ไปถึงวันนั้น ก็อย่างที่บอกว่าเคย เคยลองใช้ชีวิตแบบไร้สาระดู พอมาถามตัวเองว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ไม่มีอะไรทำก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตดูไร้ค่าเกินไป การมีจุดหมายทำให้ชีวิตทุกวันดูสนุกขึ้น
ก็อยากให้คณะกรรมการให้คะแนนจากสิ่งที่หนูหนูคิดหนูทำหนูได้เตรียมตัวมาไม่ใช่แค่ความแค่ความสงสารหรืออะไรพวกนี้ แต่ก็อยากให้ทำคณะกรรมการมองข้ามข้อจำกัดทางร่างกายด้วยว่าหนูก็สามารถสามารถฝันแล้วก็สามารถไปทำได้เหมือนทุกๆคน
ก็คือข้อจำกัดทางด้านร่างกายค่ะ ก็ต้องยอมรับว่ามันคือจุดอ่อนที่ว่าต้องให้คนอื่นคอยช่วยเหลือ แต่ก็จะพยายามทำ
ต้องพูดตามความจริงผมยังไม่เชื่อในครูสอนดำน้ำถ้าไม่ได้ถูกฝึกมาโดยเฉพาะกับการทำแบบนี้มันเป็นความเสี่ยงเกินไป อันนี้ผมพูดตรงๆก่อนเลยว่าเป็นความเสี่ยงเกินไป ถ้าไม่มีนักกายภาพหรือเข้ามานักกายภาพที่เป็นนักดำน้ำด้วยครับคือมีความเข้าใจทั้งสองอย่างเข้ามามีส่วนร่วมในใน process นี้ ผมบอกว่าผมจะไม่สนับสนุนความฝันที่จะให้คนไปตาย อันนี้คือพูดตามความจริงแต่ว่าแต่เป็นไปได้เป็นแต่ว่าต้องผมคิดว่าจะต้องมีการปรับ
เคยศึกษาไหมครับว่าว่าผู้พิการต่างประเทศที่ดำน้ำได้เนี่ยกว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นได้เขาต้องทำอะไรมาบ้าง
ก็มีระยะเวลาในการเรียนในการปรับตัว แต่ต่างประเทศคือเขาใช้ชีวิตสบายกว่าเราเนอะ
ฮะ
อืม
มีเงินทุนเงินสนับสนุนในค่าใช้จ่ายในอะไรพวกนั้นเขาก็สามารถไปทำอะไรที่เกินข้อจำกัดของตัวเองได้
เคยมีเพื่อนที่ เป็นลักษณะเดียวกันแล้วได้แชทคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรเงี้ยมีเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ มีค่ะส่วนใหญ่คนเพื่อนๆคนพิการก็อยากว่ายน้ำดำน้ำกันทั้งนั้นแล้วก็หนูก็เคยถามคนที่คนพิการที่เคยลงน้ำนะคะเขาบอกว่าร่างกายคนพิการแปลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาลงน้ำแล้วจะลอย
แต่ว่าปัญหาคือเรื่องหนึ่งเรื่องจิตใจสำคัญ กลัวไหม
อืม
กลัวการอยู่ใต้น้ำไหมถ้าไม่กลัวการอยู่ใต้น้ำโอเคเริ่มอันที่หนึ่งสภาพร่างกายเราพร้อมที่จะรับไหมอย่างที่คุณชายบอกนะฮะอาจจะต้องปรึกษานักกายภาพแต่ถ้าเรื่องไม่กลัวถามผมถ้าต้องการแค่ประสบการณ์การสัมผัสใต้น้ำซึ่งดีมันเป็นเหมือนกับความตั้งใจเราอะที่จะกล้าทำอะไรในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่าไม่นั่นอยู่ความปลอดภัยแน่นอนอาจจะต่ำกว่าเขาแต่เราสามารถเสริมให้ได้
ก็คือ ก็คือต้องฝึก
อืม
ด้วยการป้องกันด้วยการระมัดระวังคือไม่ประมาทคุณชายบอกดีแต่ถามผมถ้าผมเป็นคนดูแลองุ่นผมถามว่าจะให้องุ่นลงไหมคุณชายบอกว่ากลัวว่าลงไปส่งคนไปตายแต่ผมรู้ว่าแล้วนั่นคือคุณชายเห็นว่าอันตรายถ้าผมนั่นอยู่ก็คือผมจะเพิ่ม buddy อีกสองคนสามคนเพื่อลงไป
คือนั่นคือจุด
ใช่เขาต้องมี dive buster มี
support องุ่น
นั่นคือจุดปลายทางค่ะ
นู่นมีนี่
ครับเป็น
ผม
เราก็คือเริ่มต้น
ช่วยกัน
ครับ
ฝึกฝนไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็คือมีการลองลงไปน้ำก่อนลงไปเรียนเรื่อยๆ
ครับ ก็ขอบคุณ
การดำน้ำจริงๆก็คือเป็นปลายทางสุดท้าย
ครับ
อ่าอีกอีก
ทั้ง
ผม
อย่างขออภัยจริงๆอันนี้อันนี้เรื่องสุดอันนี้เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการดำน้ำจริงๆสามารถเคลียร์หูได้ไหม
อ่า
เรียนหัวได้
เคลียร์หูได้นะโอเคฮะ
ครับ
ก็ไม่มั่นใจตัวเองว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครเหมือนกัน แต่แต่คิดว่าถ้าเกิดเอาข้อจำกัดหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ว่าคิดว่าทำไม่ได้มาให้ตัวเองยอมแพ้ แต่ถ้าเกิดมาเห็นหนูทำอย่างที่ถ้าเกิดหนูบอกคนอื่นไปว่าถ้าเกิดหนูอยากดำน้ำเขาก็ว่าจะทำได้ไหมอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ก็หนูยังยังยังจะไปทำให้ดูเลยแล้วคนอื่นที่มีฝันอะไรทำไมจะไม่ลองทำแค่ลองฝันแล้วก็ลองทำออกมามันก็เป็นจริงอะค่ะ